สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบมาเจอ Pitha in Sweden อีกแล้วครับทุกคน วันนี้เราได้ยำวุ้นเส้นใส่เล็บมือนางนะคะ ยำเล็บมือนางใส่วุ้นเส้นเนาะแล้วก็เล็บมือนางเราโอ้ยวุ้นเส้นเราเป็นสีชมพูนะคะพี่น้องก็เห็นกันอยู่เนาะ ผักแล้วก็มีแค่นี้นะคะทุกคนเจ้าค่ะพอที่เห็นเนี่ยนะคะทุกคนมีต้นหอมผักชีด้วยมีผักอันนั้นด้วยเนาะอยู่ข้างๆเรานี่แหละ ไม่ไกลไม่ไกลก็อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเจ้าขาเพราะว่ามันก็โต๊ะมัน ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะทุกคนเนาะผักเราสลัดแล้วก็อยู่ตามเคยนะคะมาก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Pitha in Sweden ด้วยนะคะทุกคนเนาะพี่ตาขอลงมือกินนะคะยำวุ้นเส้น ยำเล็บมือนางวุ้นเส้นดีกว่าเนาะอันไหนก็ได้นะมันก็เหมือนกันนะคะ ขอกินนะคะคำแรกแห่งหมาที่เขาว่านะใช้ส้อมนะคะ ส้อม นะคะ ส้อมนะคะส้อมอะไรส้อมใจเนาะ อร่อยอร่อยค่ะทุกคนไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่พี่ตาม สีสันมันไม่ได้เหมือนเราตำอ่ะเนาะยำอ่ะเนาะ เล็บมือนางค่ะทุกคน เขาเอากระดูกออกไม่หมด อร่อยอร่อย เดี๋ยววุ้นเส้นมันอืดแล้วกินไม่อร่อยทุกคน แซ่บเนื้ออยู่นะ มีกุ้งกับลูกชิ้นทุกคนเจ้าค่ะ ผักชีเราใส่ไม่เยอะ กลัวเพื่อนๆ มองไม่เห็น ตีนใหญ่มากเลยทุกคน เขาขายโลละ 150 อร่อยทุกคน ตีนไก่อะบักเอ็มนะคะทุกคนเจ้าค่ะ ใหญ่มาก อยากจะยำกระดูกมันไม่หมด เขาออกไม่หมด เสียงเข้าแว่น เผ็ดเริ่มมาแล้ว ลืมตัว ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าพี่น้องเจ้าขา เผ็ดมาแล้วเจ้า ช้อนกระทบใส่พันหน้าดังก๊อบ น้ำนมออก ไม่ใช่ น้ำต้นหอม ตีนเขาตีนใหญ่นะทุกคน เหลือสองตีนพี่น้อง เผ็ดมากเลย พี่น้องเจ้าขา คลิปนี้ก็พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน คลิปยำเล็บมือนางใส่วุ้นเส้นนะคะทุกคนเนาะ เผ็ดมากเลยค่ะทุกคนเจ้าขา พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ